ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่กับผมชัย Channel หกหกเก้าเก้านะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยครับจะเป็นเขาเรียกว่าเขาโดหรือว่าบริเวณนี้เขาโดเขาตะกร้า เขาจีนแลอยู่บริเวณเดียวกันทั้งหมดนะครับ วันนี้จะพาผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านครับไปชมทุ่งทานตะวันของจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆแปลงต้องบอกว่าไม่ใช่แปลงแรกแล้วนะครับ หลายๆแปลงของบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีทุ่งทานตะวันบานให้เราหรือว่าบานรับนักท่องเที่ยวได้มาชมของฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นะครับ ก็เริ่มบานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้านะครับ ก็เริ่มทยอยบานบริเวณนี้นะครับ เกือบจะทั้งบริเวณนะครับ ก็มีการปลูกทุ่งทานตะวันของหลายๆไร่ด้วยกันนะครับ บริเวณด้านนู้นนะเป็นเขาตะกร้านะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เขาจีนแลนะครับ จะเป็นถนนนะครับ วิ่ง ถนนจะวิ่งวนรอบเลยนะครับ เขาตะกร้า เขาจินแล เขาโดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้านู้นนะครับ ก็พาชมบรรยากาศของทุ่งทานตะวันแปลงนี้นะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ วิ่งเข้ามาสุดเลยนะครับ สุดมาจนถึง สุดของผ่านอ่างเก็บน้ำซับเหล็กมานะครับ แล้วก็มาถึงบริเวณเขา เขาจินแลนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเลาะเขาไปเลยนะครับแถวนี้มีไร่ทานตะวันหลายไร่นะครับ หลายแปลงนะครับที่ชาวบ้านปลูกขึ้นมานะครับ เลาะชายเขาแล้วก็ แล้วแต่เราจะเข้าไปชมกันนะครับ ว่าเราจะไปชมแปลงไหนบรรยากาศดีอย่างไรนะครับ นี่ครับ เราเลาะผ่านวัดสุวรรณคีรีนะครับ หรือวัดเขาตะกร้านะครับ ก็จะมีเจ้าถิ่นหน่อยนะครับ ผ่านวัดเขาตะกร้ามาเลยนะครับ ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งที่ วิ่งโอบล้อม เขาตะกร้าหรือว่าเขาจีนแลนะครับ เส้นนี้วิ่งถึงกันหมดนะครับ
Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I Turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
ครับฝากคลิปทุ่งทานตะวันเขาจีนแลจังหวัดลพบุรีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ